สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเนี่ยค่ะ ผักกุ่มข้างทางนะคะ ออกดอกแล้วนะพี่น้องนะออกดอกอะยะเลยเต็มอะยะ แต่ต้นนี้เพิ่นสูงเด้อค่ะเด้อ เก็บนางบ่ได้ดอกต้องไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ข้ามไอ้ ข้างคลองแม่น้ำนี่เนาะ เนี่ยค่ะ เต็มอะยะนะคะ นะคะ ผักกุ่ม เก็บบ่ได้ดอกพี่น้องขามันสูง ต้องข้ามคลองไปอีกนะคะ อีกฝั่งหนึ่งพูนฝั่งน้ำพุ่นค่ะ แต่ Pad Thai บ่กินนะคะ ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งซื่อๆออกแล้วเด้อสวิตเซอร์แลนด์ ผักกุ่มก็ออก นะคะ อิหยังเขาเอิ้นอ่า ผักเสี้ยนก็ออกนะคะ ใบอ่า กระเทียมป่าก็ออกจนจะออกดอกแล้วค่ะ ดอกกำลังอ่อนๆพี่น้องค่ะ มาพี่น้องคะ มาทางพี่มีลมเสยนะพี่น้อง ทางนี้มีลมเสยตุ๋ยนะ กินลูกอมนำเด้อพี่น้องเวลาเว้าก็จะ หันอันแหน่เด้อมันเจ็บคอค่ะ อากาศมันเย็น มันมันบ่แม่นอากาศมันเย็นนะพี่น้องมันมีลมมันก็เลยเฮ็ดให้เย็น เว้าไปง่ายๆซะ เนี่ยค่ะ มา โอ้ เสียงรถเจ้านี่ ดังดีแท้ๆ ยังเล่นนำกัน ผักกุ่มหลายๆพี่น้องค่ะ ออกดอกแล้วเนาะ คนเพิ่นมักกินก็เอาไปคั้นส้มอีกละ จริงๆแล้วคั้นส้ม กินแต่อันใบกระเทียมป่าก็เซาอยากแล้วค่ะ แล้วนี่ก็จะหยำ เหนียวตุ้ยๆพี่น้อง เตะเข้าโกอย่างเดียว กินกับป่นปลาทู กินคาบเดียวก็เซาอยากโดนพี่น้อง นอกนั้นเราก็เอาไปแช่ตู้เย็นธรรมดาไว้ก่อน คันกินบ่หมดก็ใส่แข็งไว้เลยนะคะ มันจั่งสิได้กินโดน แต่เปิดตู้เย็นยามใดเดี๋ยว <laughs> กินพี่น้องเอ้ย หอม หอมฉุยมันกินมาดามมาสิว่า มามามา ตำหารเพิ่นเฮ็ดอิหยังก็ดอก น้ำก็บกบก อืม ยำลูกอม เนี่ยต้นเพิ่นเป็นลักษณะพี่น้อง ผักกุมผักกุม เนี่ย ต้นนี้ช่างดกพี่น้องคะ ขึ้นหลายเลยดอก แต่เพิ่นเพิ่นก็มีเผิ้งตอมเด้อพี่น้องคะเนี่ย ผักกุม มา ย่างต่อ เดินต่อ ลูกๆตำ ตำหาร หน้าแดงหน้าดำหมดแล้วพี่น้องเอ้ยมันร้อน แล้วก็เสื้อผ้ามันก็หนา พับแขนขึ้นมันก็ผิดกฎเขาจั่งซี้นะคะ รถแมคโคร มีรถน้ำมีรถซุอย่าง รถ เข็น เสื้อมัดเอวก็สิหล่นแล้วพี่น้อง หลวมโพด มัดแน่นยามใดก็หลวมยามนั้น เพิ่นบ่ได้ให้จอดเด้อพี่น้องเด้อหม้องนี้ เพิ่นเอาไว้ ไว้ถ้ารถฉุกเฉินพวกอิหยังจั่งซี้ค่ะ มา พู้นน่ะ รถพ่วง ออกเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้ว น้ำคลองแห้งแรง คลองย่อยเพิ่น คลองไส้ไก่ มีน้อยเดียวพี่น้อง ย่างส่ำนี้ก็เมื่อย ราคาก็จิบ่ขึ้น เขามีหากไม้ <laughs> มีหากไม้โผล่ โผล่ตรงไอ้นั่นพี่น้อง โผล่ตรงไอ้ ลาดยางสำหรับคนย่างซี้ค่ะ โอ๊ยเนาะ หมดสภาพปานนั้น Pad Thai ก็ได้ หมดสภาพเลย นะคะ หมดสภาพ โอ๊ย เมื่อย เห็นบ่พี่น้องคะ โอ้ย ย่างตรงไปนั่นก็เป็น อ่า สนามฟุตบอลค่ะ เดินไปสนามฟุตบอล รถหลายพี่น้อง หลบ เอากล้องหลบรถเขา เนี่ยค่ะ สนามฟุตบอล เดี๋ยวจักหน่อยเขาก็มา มาแล่น นะคะ แล่นแข่ง มา เฮ้ย จบคลิปก่อนพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำมาด้วยจ้ะเด้อ Pad Thai in Swiss สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย